ตีไฮด้าชั้น 10 ซึ่งชั้นนี้จะการันตีอุปกรณ์ 6 ดาวนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 เซตคือเซตผู้ล้างแค้นนะครับทำ damage ต่อบอส แล้วก็จะมีเซตหมอผีนะครับ เพิ่มผลเข้าเป้าที่ไปหักล้างกับค่าต้านทานผลนะ กับปรับใช้ผลเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มอัตราให้กับ CC โดยตรง เหมาะสำหรับสายที่ใช้พวกท่า CC แล้วก็สุดท้ายเป็นผู้ปรับสมดุลนะครับ ก็เป็นด้านตรงข้ามกันในการต้านทาน CC นะครับ แล้วก็ใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ จะเป็นการคุ้มกันตัวที่เป็น CC นะ 1 turn ก็สำหรับชั้นนี้นะครับ ก็จะต้องใช้ปาสคาวแล้วก็ตัวที่เป็นบิสกิตในการ boost อัตราจุดอ่อนกับ damage บอสนะครับ ตัวหลักก็จะเป็นปาสคาว C0 ได้เลยนะครับ หลักๆเลยคือจะเป็นท่า 2 ท่านี้นะ ก็คือท่าหลักที่ใช้ในการยิง cooldown 150 วินะครับ เป็นยิง damage แบบทะลุเจาะเกราะนะครับ 65%แล้วก็มีอัตรา crit ตั้งต้นให้ 50%เลยทำตัวที่เป็นอัตรา crit ตั้งต้นนะครับ ค่อนข้างง่ายคือ 50%เท่านั้น แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นท่า reset นะครับ เอาไว้ reset ท่าโจมตีหลักก็แหละกดปุ๊บ reset แล้วก็รอ cooldown 60 วินะครับไอ้ตัวนี้จะมีการ Void Shield นะครับ1ครั้งด้วย ตัว passive ก็จะมีการเพิ่มตัวพลังโจมตีเวท 27%กับตัว damage critical 40%ให้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับทำอัตรา crit ให้ได้ 50%อันนี้กรณีของผมเนี่ยขาดอีก 3 ก็เลยใช้เป็นแหวนเพิ่มเติม โดยอุปกรณ์ก็ใช้เป็นเซตอัตรา critical นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นชิ้นอาวุธ2ชิ้นนะอาจเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ 2 อันไปเลย ให้ได้อัตราโจมตีจุดอ่อนประมาณ 50%ก็ตัวที่จะเสิร์ฟอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ buff บิสกิตอันนี้ผมอัปเกรด skill ไปแล้วนะ เพราะว่าผมเห็นว่ามันใช้ยาว ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ buff damage บอส 40%ให้กับตัว damage สูงสุด แล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อน 54%นะครับ จริงๆแล้วทำแค่ 46 ก็พอเนาะแต่เมื่อกี้ผมทำล้นไปแล้ว ตัว passive ของบิสกิตนะครับ ถ้าอัปเกรดก็จะลดป้องกันนะครับ ตลอดเวลา 24%ให้กับศัตรูบิสกิตเนื่องจากผมจะใช้ใน content อื่นด้วยนะครับ ก็เลยใส่เป็นเซตป้องกันเปอร์เซ็นต์นะ กับแหวนป้องกันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าโจมตีปกติเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เป็น skill damage ป้องกัน แล้วก็ถ้าโจมตี 3 เป้านะครับจะเป็น damage ตามป้องกันด้วย วิกตอเรียนำมาใช้แค่กันอัมพาตนะครับ จากหัวของไฮด้านะ โดยที่อีก 2 ท่าไม่ได้ใช้นะครับ ท่าหนึ่งจะเป็นเพิ่มโจมตีเวท 29 ซึ่งไอ้ตัวนี้ใช้ไปนะก็เพิ่มมากกว่าตัว passive ของปาสคาวแค่ 2%นะครับ เสียเวลาเปล่าๆ อีกท่าหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เช่นกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นการแปะเวทบางเบา แต่ว่าตัวมันเองอ่ะทำตัวที่เป็นอัตราจุดอ่อนยาก แล้วก็ไม่ได้รับ buff จากเจ้าบิสกิตด้วยนะครับ มันก็จะตีท่านี้ไม่เข้าหัวกลางอยู่ดีนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องใช้ เอามาแค่ยืนกันอัมพาตอย่างเดียวนะครับ ก็เน้นยืนได้นะครับ จะเจาะหรือไม่เจาะก็ได้ แต่ว่าพอดีผมใช้ยาวเหมือนกันนะในหอคอยด้วย ก็จะเป็นเซตบล็อก HP เปอร์เซ็นต์กับอัตราบล็อกแหวนบล็อก แล้วก็ตัวลูซี่นะครับ อันนี้ผมใช้ยาวมาตั้งนานนะกันพิษจากหัวไฮด้า แล้วก็จะมี heal นะครับกับล้าง debuff ซึ่งเพิ่มป้องกันให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น heal แรงตามป้องกันนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แหวนต้านทานผล แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอีวานะครับกลางโล่เซตป้องกันเปอร์เซ็นต์แหวนป้องกัน เนื่องจากปาร์คคาเป็นตัว damage หลักนะครับ คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่อัตราโจมตีจุดอ่อน2ชิ้นจ่ายชิ้นหนึ่งแล้วให้มีข้างในนะครับ ให้รวมกันได้46ก็น่าจะเพียงพอ แต่ว่านี่ผมอัดเกินไปไง จริงๆแล้วมันสามารถเป็นลงตัว damage crit กับโจมตีเพิ่มเติมได้ อีกาฟรีนะครับ6ดาวบวก5แล้วก็การ set skill นะครับ ก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับลำดับ skill จะมีดังต่อไปนี้นะครับเริ่มด้วยกางโล่ก่อนแล้วก็ไป buff นะครับของบิสกิตจากนั้นจะมีแวะมาตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือล้าง debuff แล้วถึงจะไปที่ skill โจมตีนะครับของปาสคาลมารี skill นะครับแล้วมันจะเด้งกลับไปที่ยิงอีกครั้งหนึ่งระหว่างรอ skill นะครับกลับมา heal ตัวนี้ถ้าเกิดลูซี่ C6 นะครับจะลด cooldown skill ได้ด้วย ก็จะเซตแค่6ท่านี้นะครับ สาเหตุที่เราต้องแวะมาล้าง debuff นะครับเพราะว่าตัวที่เป็นไฮด้านะครับมันจะมีท่านี้อยู่ออกล่านะครับเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันเรา 3-4% ถ้าเราไม่ลดเนี่ยเราจะตายไวมากแล้วก็เจ้าตัว ไฮด้าเนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลา HP มากกว่า 30% นะครับมันจะอึดป้องกันสูงแต่ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 30% เมื่อไหร่เนี่ยมันจะโจมตีแรงแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทุก turn นะครับต้องพยายามปิดช่วงที่ต่ำกว่าครึ่งให้ได้เร็วที่สุด Setting skill ตามนี้นะครับแล้วก็ไป เริ่มมากางโล่นะครับ แล้วก็ buff ของบิสกิต ถ้าเกิดไม่ buff ก่อนนะไอตัวที่ท่าโจมตีหลักของเจ้าพาสคาลมันจะไม่เล็งเข้าหัวกลางนะเพราะว่าอัตราจุดอ่อนจะไม่เต็มร้อย อันนี้เป็นกรณีเอาอสุราออกไปแล้วนะครับไม่ต้องใช้ตัวล็อกเป้า แล้วก็นี่จะแวะมาล้างลดป้องกันก่อนนะครับ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
อันนี้ติดพร้อมกันก็ทั้งคีย์ทั้งจุดอ่อนก็จะเป็น 30,000 กว่า แล้วก็รี แล้วก็ยิงได้อีกรอบหนึ่ง จะบอกว่าการโจมตีของหัวไฮด้าเป็น RNG พอสมควรนะครับ ถ้ามันเล็งเข้าพาสคาลบ่อยๆอ่ะมันก็มีโอกาส fail ได้นะ เพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบตอนนี้ยังเป็นรูปแบบที่ยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับ ต้องทำของให้กับพาสคาลเยอะกว่านี้
ลงโทษประหาร ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
เฮ้ย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็คือช่วงนี้บอสจะเริ่มตีแรงแล้ว เราต้องลุ้นให้เราโจมตีแล้วก็ reset นะครับ ดอกสุดท้ายก่อนที่มันจะ เผลอมาฆ่าพาสคาลตายนะ
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
ทีนี้ควรจะต้องทำ damage ให้แบบ3ทีตายนะครับ แต่ว่าผมยังทำไม่ถึงนะ ต้องเป็น4ทีหลอดสุดท้ายนี่ก็เลยลุ้นนิดนึง
ความมืดอันเปล่งประกาย
เนี่ยพอ reset เสร็จแล้วอ่ะ ต้องตีให้ทันนะ ก่อนที่บอสจะอัดเราเดี้ยงซะก่อน
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
โอเค
คราวนี้สำเร็จแฮะ
มาประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อัตรายังไม่ 100% เท่าไหร่นะ ก็ลองไปดูกันได้ แต่ว่าถ้าอัดของได้สุดกว่านี้นะครับ ก็น่าจะทำ 100% ได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ